สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวง กงล้อแห่งโชคชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร เรามาดูกันซิว่ากงล้อแห่งโชคชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ เป็นการอ่านแบบสุ่มนะ เป็นการอ่านแบบรวมๆเป็นภาพรวมนะของดวงใครหลายๆคนนะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อ ฟังเป็นเพื่อนยามเหงาก็ได้เนาะฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองก็ได้นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะแล้วก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วย ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยโอ้โห ดูเหมือนว่าบางคน แย่เลยเรื่องการเงิน <laughs> ก่อนหน้านี้คุณอาจจะสะดุดติดขัดเรื่องการเงิน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาการเงิน ก่อนหน้านี้ไม่มีโชคไม่มีลาภเลย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ไม่ได้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ มีภาระรายจ่ายมันมากกว่ารายรับเนาะเป็นช่วงที่การเงินขาดมือไม่มีสภาพคล่องทางการเงินค่อนข้างที่จะไม่คล่องเนาะขาดสภาพคล่องทางการเงินไพ่5เหรียญของคุณเนาะอ่ะเรามาดูกันซิกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห บางคนนี้ยอมสละอะไรบางสิ่งบางอย่างเลยเนาะเดินไปแบบ เดินออกจากโอ้โหจากเรื่องราวเดินออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่ออยากจะไปเจอกับอะไรข้างหน้าเนาะหันหลังให้กับเรื่องอะไรอยู่ โหยบางคนเลิกกับแฟนนะเนี่ย ใช่ไหม8ถ้วยบางคนเลิกกับแฟน บางคนออกจากงานบางคนตกงาน บางคนก็ เป็นยังไงอ่ะเงินขาดมือบางคนไม่มีโชคไม่มีลาภเลยอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง move on เขาบอกว่า ดวงของคุณเนี่ยกำลังเดินออกจากความยากลำบากดวงของคุณกำลังหันหลังให้กับความยากจนดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ใครที่ชมคลิปเนี้ยกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณออกมาบอกว่าดวงของคุณเนี่ยกำลังจะได้หลุดพ้น เดินออกจากความเหนื่อยยากเดินออกจากความเสียใจเดินออกจากความเศร้าเดินออกจากความโดดเดี่ยวเดียวดายดวงของคุณกำลังจะได้หันหลังให้กับความยากจนดวงของคุณกำลังจะได้หันหลังให้กับความเศร้าเสียใจนะกงล้อแห่งโชคชะตาออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะได้สิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะสมหวังนะก่อนหน้านี้เงินไม่ดี ก่อนหน้านี้เงินไม่ดีก่อนหน้านี้เงินสะดุดติดขัดก่อนหน้านี้มีความเขาเรียกว่าไม่มีสภาพคล่องทางด้านการเงิน ลงทุนอะไรไปก็ขาดทุนทำธุรกิจอะไรไปก็ไม่ได้กำไร ต่อไปนี้บอกเลยคุณเนี่ยดวงของคุณเนี่ยนะเรื่องที่คุณเครียดเรื่องที่คุณกังวลเรื่องที่คุณลงทุนลงแรงบางคนลงทุนไปขาดทุนเลยนะเครียดนอนไม่หลับนะ ดวงช่วงนี้บอกเลยว่าดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะคุณกำลังจะได้เงินจากเงินที่คุณรอคอยคุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะสมปรารถนาสำหรับใครที่เลิกกับแฟนนะใครที่เลิกกับแฟนคุณจะได้พบความรัก ที่ดีกว่าเดิมนะทายให้แบบนี้เลยคุณจะได้พบความรักที่ดีกว่าเดิมรักครั้งนี้จะมั่นคงรักครั้งนี้จะยั่งยืนรักครั้งนี้จะสมปรารถนารักครั้งนี้จะทำให้เรามีความสุขนะบอกได้เลยนะโอ้โหใครทะเลาะกับแฟน <laughs> ใครทะเลาะกับแฟนช่วงนี้ นะช่วงนี้ อาจจะมีปัญหากันกับแฟนหรือว่ามีปัญหาในที่ทำงานบางคนเนี่ยมีเรื่องไม่สบายใจเลยในที่ทำงานมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานมีความขัดแย้งกันในที่ทำงานเนาะบางคนมีการขัดแย้งกันกับระหว่างธุรกิจกับธุรกิจ เนาะกับคู่แข่งอะไรประมาณนี้ด้วยนะอ่ะ เขาบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะช่วงเนี้ย มันจะต้องมีการพูดคุยเจรจากันถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันหรือถ้าคุณได้เลิกลากันไปแล้วเนี่ยนะคุณอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่ทำให้คุณมีความสุขความสดใสกว่าเดิมนะถ้าเป็นเรื่องการงานสำหรับการที่ก่อนหน้านี้การงานอาจจะมีปัญหาติดขัดมีเรื่องที่ต้องแก้ไขจัดการตลอด ช่วงนี้เหมาะกับการพูดคุยตกลงเจรจาเหมาะกับการ ปรึกษาอะไรประมาณนี้นะชีวิตดีรักดีอ่ะเนาะคุณจะได้ move on จริงๆนะคุณจะได้ move on จากรักเก่าๆคุณจะได้ move on จากรักที่ไม่ดีแล้วก็เจอความรักใหม่คนคนนี้จะเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่สูงเนาะแล้วก็หนึ่งถ้วยเขาจะมามอบมาเติมเต็มความรักให้คุณมาเติมเต็มชีวิตให้คุณ มาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอีกครั้งหรือคุณอาจจะเหมือนประมาณว่าชีวิตของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าชีวิตเนี้ย มันติดขัดเหลือเกินชีวิตนี้มันไม่มีความสุขเลยชีวิตนี้มันมีแต่ความยากลำบากชีวิตนี้มันมีแต่เรื่องที่ต้องจัดการและแก้ไข ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือว่ามีเรื่องเครียดๆอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาถาโถมมีเรื่องกดดันอะไรบางสิ่งบางอย่างอะคุณจะได้เจอสิ่งดีคุณจะได้เจอคนดีคุณอาจจะเจอคนเปย์คน support คนช่วยเหลือหรือคุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่เป็นรักแบบผู้ใหญ่ที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นหรือชีวิตจะมีความเขาเรียกว่าชีวิตจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้เลยนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่9เหรียญนะบอกเลยคุณจะได้ลาออกจากความจนคุณจะได้ลาออกจากความลำบากคุณจะได้ move on จากความเหนื่อยยากคุณจะได้ move on จากปัญหาการเงินแล้วไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยดุจมหาราณีเห็นไหมไพ่เศรษฐีนีคุณขึ้นมานะไพ่เศรษฐีนีคุณขึ้นมานะไพ่9เหรียญของคุณเนี่ยนะโอ้โห10ไม้10ไม้ ภาระหน้าที่งานเยอะงานปังเขาบอกว่าทำมากได้มากงานเยอะงานปังอะไรประมาณนี้นะช่วงเนี้ยนะหรือคุณอาจจะต้องมีการแก้ไข เกี่ยวกับสายงานแก้ไขเกี่ยวกับการทำงานหรือว่ามีการเขาเรียกว่าเขาเรียกยังไงอะงานที่มันยุ่งยากงานที่มันมีปัญหานะ ดูเหมือนว่ามันจะมีคนช่วยเหลือนะมันจะมีคนช่วยเหลือช่วยแก้ไขให้อะไรประมาณนี้ด้วยนะคุณกำลังจะได้จบกับเรื่องราวจบกับปัญหาจบกับความทุกข์ยากช่วงนี้มีโอกาสนะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพอะไรอย่างนี้ช่วงนี้ไพ่เดทขึ้นมานะไพ่เดทขึ้นมาช่วงนี้คุณอาจจะเอาไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยก็ได้หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีแบบเกี่ยวข้องกับงานขาวดำด้วยก็ได้เนาะไพ่เดทขึ้นมานะหรือว่าถ้าเป็นพลังงานตรงนี้เต้ยมองว่าคุณกำลังจะได้จบจากปัญหาความยากลำบากแล้วกำลังจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงออกจากความทุกข์ยากออกจากความยุ่งยากออกจากความวุ่นวายออกจากปัญหาการเงินออกจากความยากจนชีวิตจะได้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าดีกว่าเดิมสุขกว่าเดิมสบายกว่าเดิมอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยนะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The Hierophant ไพ่พระไปทำบุญเลย แนะนำเลยทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าไปทำบุญ บริจาคตามมูลนิธิต่างๆก็ได้นะ5 บาท 10 บาทตามกำลังตามศรัทธาของเรานะแล้วก็ช่วงเนี้ยคุณอาจจะได้เจอความรักที่ดีคุณอาจจะเจอคนรักของคุณในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือคนคนนี้จะเป็นคนที่รักคุณเปย์คุณ support คุณช่วยเหลือคุณแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณหรือไม่งั้นช่วงนี้ดวงคุณจะถูกโฉลกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกโฉลกกับพระกับเจ้าถูกโฉลกกับของสูงเบื้องบนอะไรประมาณนี้ด้วยนะไพ่ใบสุดท้าย เป็นไพ่ The World เป็นไพ่แห่งแบบต่างประเทศโอ้โหเด็กถือถ้วยพลังงานดีนะเนี่ย เด็กให้โชคความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้นสุขภาพใครสุขภาพไม่ดีจะดีขึ้นไพ่ The World โดดเด่นงานต่างประเทศโดดเด่นความอุดมสมบูรณ์โดดเด่นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับพญานาคโดดเด่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำโดดเด่นนะบอกได้เลยนะช่วงนี้ถ้ามูกับพญานาคราชก็เด่นนะ ช่วงนี้ พระ วัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่มีวัดที่มีรูปปั้นพญานาควัดที่มีเทวรูปพญานาคคุณไปขอพร จากวัดตรงนั้นดูไม่รู้นะเป็นวัดอะไรวัดใกล้ๆบ้านคุณก็ได้แล้วไปที่วัดนั้นน่ะแล้วคุณไปเห็นรูปปั้นพญานาคคุณน่ะลองไปขอพรพญานาคที่วัดนะไม่เอาที่อื่นนะเอาที่วัดนะที่วัดไหนก็ได้ที่อยู่ที่คุณสะดวกอะนะคุณหรือไปโดยบังเอิญแล้วไปเจอรูปปั้นพญานาคในวัดคุณลองขอพรท่านดู แล้วคุณจะมีโชคกับพญานาคในวัดนั้นบอกได้เลยไม่ว่าจะขอเรื่องการงานการเงินหรือจะขอเรื่องความรักก็ได้คุณจะสมหวังบอกได้เลยนะโอเคนะแล้วเวลามีโชคมีลาภหรือว่าสมหวังแล้วเนี่ยแนะนำไปทำบุญผ้าห่อศพหรือว่าตามมูลนิธิหรือการบริจาคเข้ามูลนิธิต่างๆก็ได้5 บาท9 บาท10 บาทโลงศพก็ได้อะไรก็ได้ตามสะดวกดีเลิศนะปังด้วยนะโอเคนะช่วงนี้นะจ๊ะขอให้สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า